ฉันเดี๋ยวจะเอาหมด
ครับตอนนี้ถึง
มีอะไรอีกเปล่าเนี่ย ข้าวสารก็บริจาคได้ ตามกำลังถ้าเป็นถังก็ถังละสองร้อย ถ้าเป็นกระสอบก็ห้าร้อยเออ
ตอนนี้ถึงจุด เริ่มเดิน
กระสอบห้าร้อยเนี่ยไม่ใช่ว่าเอากระสอบเดียวก็ได้นะ
หลังจากที่นั่งรถมาได้
โอ้ยบริจาคได้ตั้งแต่หนึ่งกระสอบถึงล้านไปข้างบนก็แน่นเพียบเลยนะครับได้รับอานิสงส์จากแสงสว่างที่เราท่านทั้งหลายได้บริจาคนี่แหละครับ
จุดเคาะระฆัง
ทั้งหินทั้งทรายเนี่ยที่ท่านทั้งหลายได้ช่วยกันขนขึ้นมานี่แหละครับเรามาร่วมกันสร้างพัฒนาทางเดิน ไม่ว่าจะเป็นพื้นปูนบันไดทุกขั้นนะครับก็ได้อาศัยทั้งหินทั้งทรายจากที่พ่อแม่พี่น้องได้ร่วมช่วยกันขนขึ้นมานะครับรถเราก็มาไม่ถึง นะครับอุปกรณ์จะขนย้ายนะครับแต่ถ้ามีเงินเยอะๆแล้วก็ไม่มีก็ต้องอาศัยนะครับแรงบุญแรงศรัทธาแรงน้ำจิตน้ำใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับร่วมด้วยช่วยกันเนาะขนหินขนทรายขึ้นเขานั่นนะครับมาร่วมกันสร้างพัฒนาทางเดินของเราจะ
บรรพชาสามเณรอีกห้าร้อยบาทห้าร้อยล้านนะครับ
จะถึงแล้วครับปากทาง
ให้ บริษัทนี้มีทรัพย์นับห้าร้อยล้านบาททุกภพทุกชาติตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน อนุโมทนาบุญไปยังคุณฉลองนางทองเจือกลางดงนะครับ ส่วนนินานะครับอีกหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยล้านจ้ะค่ะเก็บไว้นะคุณพ่อนะนี่ไปคืนภาษีได้นะครับสำหรับใบนี้นะใบอนุโมทนาบัตรไปคืนภาษีได้ นะครับสาธุอ่า คุณละเอียดที่มาจากหนองแข
ใจตัณหาเพื่อละตัณหาเชิญนะลูกนะ รับใบโมทนาด้วยเจ้าค่ะนะครับ ท่านใดถวายหนึ่งร้อยบาทก็จะได้มอบวัตถุมงคลให้ฟรีเจ้าค่ะนะครับใคร นาเถิดเจ้าค่ะนะแล้วก็ท่านที่อยากจะพบความสำเร็จผลนะเจ้าขา บรรดาญาติบุญทุกท่านไม่ว่าพี่ป้าน้าน้องลูกหลานทุกคน อย่าเอาดินสอหรือว่าปากกาเมจิกนะไปเที่ยวเขียน
ทางนี้เนี่ยวางไว้ในพานทอง
วัตถุมงคลรุ่นนี้
เศรษฐีเดินเศรษฐีหน้าตาดีเดินทางนี้อยู่
อ่านั่นเลยครับด้านนี้เลยครับ
เนี่ย
ในซองครับซองด้านนี้เลยครับ
ใครเดินขึ้นด้านบนส่วนมากหน้าตาขี้เหร่
แต่ทีนี้จะได้ให้อาจารย์อำนาจนะครับขานชื่อ
นี่หน้าตาดีเดินทางนี้อยู่เศรษฐีหน้าตาดีเดิน
ขานนามสกุลนะครับสำหรับท่านที่มาเป็นเจ้าภาพบรรพชาสามเณรนะครับ
เนี่ย พอเราแบ่งบุญให้เทวดาปุ๊บ
หมอกหมอกลูก
หมอกมาเลยโยม
อำนาจอาจารย์อำนาจวาสนานะครับ
จากพื้นที่โล่งๆอยู่
นะครับเดี๋ยวท่านจะได้ขานชื่อขานนามสกุลนะครับ
ก็จะมีหมอก มาเป็นกลุ่มอย่างนี้ให้เราเห็นก็เรียกว่า
เป็นเป็นท่านนะครับ ท่านเป็นหัวหน้าโฆษกอยู่ที่นี่นะครับผม
เขารับรู้อยู่เออ เราแบ่งบุญให้เขานะใส่แต่ดอกไม้ธูปเทียนนะโยมนะ
ผู้มีความรอบรู้
ในพานทองโยมถุงพลาสติกไม่เอาโยม
เดี๋ยวจะได้ขานชื่อขานนามสกุล
โยนเขานี่แหละ และขอให้เทวดาทั้งหลายจงได้มีส่วนได้ในอานิสงส์ผลบุญครั้งนี้และขอให้พรที่ขอจงสำเร็จโดยเร็ววันบอกเขาแค่นี้แหละ
ตอนนี้หมอกกำลังมาเลยครับ
เมื่อเราพร้อมแล้วเอาหันหน้าทางรอยพุทธบาทโยมกราบสามครั้ง กราบ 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 ว่านะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กันมาอีกแล้วจ้ะ สังฆทานมาแล้วเฉพาะการเหลือเวลาแค่อีกยี่สิบกว่าวันยี่สิบแปดวันเท่านั้นนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นหลายท่านเชิญนะครับได้ไปถวายสังฆทานเป็นการอุทิศอุทิศเป็นปู่ย่าตายายเป็นบรรพบุรุษของวัดเลยจ้ะ
อิมัง พุทธปาทัง
แล้วก็ตรงกันข้าม
สัจจะ
พุทธมนต์วางเขาเล็กอย่าง
ทาระเวนะ
วางเขาเล็ก
วันทานะ
ก็คือ
หลังจากเสร็จภารกิจ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วง ขาลง กำลังกลับ หมอกก็สวยงามเป็นกระแส
ได้ขอให้โชคดี นะจ๊ะจากไหนจ้ะ สวัสดีนะครับพ่อจ๋าจะร่วมบุญกันนะจ๊ะ เปิดประตูเศรษฐีสวัสดีครับคณะนี้เศรษฐีใหม่มาเป็นจะแค่ไปทางสวัสดีเจ้าเท่าแก่จ๋า เท่าแก่เสื้อขาวอุดมสมบูรณ์เหลือเกิน อ่า นะครับเจ้าภาพที่จะมาเปิดบารมีบุญบรรพชา
ขณะนี้ตีสี่
สามเณรภาคฤดูร้อนจะเป็นท่านใดต่อไปนะจ๊ะ
ตอนนี้เวลาตีสี่นะครับ
มาจากจังหวัดอะไรครับเนี่ย
ขากลับ
กรุงเทพเลยคุณสมชายนะครับขวัญเงินอันนี้สองร้อยบาทรับวัตถุมงคลนะครับ
คนเริ่มเยอะแล้วนะครับ
นั่นนะครับ
นั่งรอรถ จุดลงรถวัดกระทิงครับ